ก็ เริ่มเซตของตัวเองมีการทดสอบตั้งความพร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะตรวจสอบตำแหน่งน้ำหนักการเสิร์ฟนะครับเหมือนกับเลียนแบบการแข่งขันแบดมินตันของ พวกเราที่เราเป็นมนุษย์ที่เราสร้างขึ้นเกมขึ้นมานะครับ เกมครั้งนี้เป็นเกมของประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นกำหนดขึ้นมาเพราะอินโดนีเซียเขามองว่าประเทศเขาเนี่ยมีความถนัดและเก่งกาจในเรื่องแบดมินตัน ก็เลยเขียนโจทย์ขึ้นมา ใช้ในการแข่งขัน
ผลของการเสี่ยงนะครับน้ำเงินจะเป็นฝ่ายส่งลูกเล่นก่อนนะครับสีแดงพร้อม
ตอนนี้น้ำเงินจะเสิร์ฟก่อนนะครับเสิร์ฟไปแล้วครับเสิร์ฟไปแม่สีแดงรับได้นะครับ
น้ำเงินได้แต้ม
โต้มาไม่ข้ามเน็ตนะครับคะแนนเป็นของฝ่ายสีน้ำเงิน ตอนนี้สีแดงเสิร์ฟมานะครับแต่ว่าน้ำเงินก็โต้กลับไปได้นะครับแล้ว
น้ำเงินได้แต้ม
ไปลงฝ่ายสีแดงนะครับตรงนี้น้ำเงินก็ได้แต้มฝ่ายสีแดงเสิร์ฟก็จริงครับแต่น้ำเงินตอบโต้ได้เป็นคะแนนของน้ำเงินคะแนนเป็น2-0ครับ
ลำดับต่อไป ขอเชิญ ทีม
น้ำเงินเสิร์ฟ
สีแดงได้แต้ม
จะเห็นได้ว่าเวลาในการเตรียมความพร้อมในการเสิร์ฟ 15 วินาทีนะครับท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นแต่เมื่อกรรมการท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าทุกทีมพร้อมที่จะแข่งขันท่านก็ ลดเวลานี้ไปแล้วก็ให้เวลาตัวเองในการเสิร์ฟ
สถาบันการอาชีพโคราช ทีมดาวเจ็ด ลพบุรี ทีมเจ็ดนะ
เสิร์ฟมา
สีแดงได้แต้ม
ฝ่ายสีแดงเสิร์ฟมานะครับลงในพื้นที่สีเหลืองนะคะแนนเป็นของฝ่ายสีแดงโดยน้ำเงินรับไม่ได้
กรุณาสู่ท่านมารายงานตัวด้วยนะครับ ตัวแทนการอาชีพ
คะแนนมาเท่ากันแล้วครับ2-2ครับ
ทีมร้อยปี115 ปีและก็ทีม
น้ำเงินเสิร์ฟไปเหมือนกันนะครับก็ไปลงในพื้นที่สีเหลืองก็ได้แต้มเป็นของน้ำเงินครับตอนนี้น้ำเงินนำไปแล้วไป3ลูกได้3แต้มนะครับ
น้ำเงินได้แต้ม
คะแนนนำไป3-2
ด้วยนะครับ
แดงเสิร์ฟครับแดงเสิร์ฟมาแต่น้ำเงินพยายาม
สีแดงได้แต้ม
จะรับนะครับแต่รับไม่ได้นะครับคะแนนเป็นของฝ่ายสีแดง คะแนนเท่ากันแล้วครับ3-3น้ำเงินเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟ
ออก
เสิร์ฟไปนะครับ
แดงได้แต้ม
น้ำเงินเสิร์ฟไม่ลงพื้นที่สีเหลืองนะครับท่านผู้ช ครับนั่นแสดงว่าน้ำเงินเสิร์ฟไปข้ามไปก็จริงแต่ไม่ได้แต้มครับแต่คะแนนนั้นจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามนะครับตอนนี้น้ำเงินเสิร์ฟไป4ลูกนะฮะแต่คะแนนไปอยู่ของฝ่ายสีแดง แดงเสิร์ฟมาน้ำเงินตอบโต้กลับแรงครับไม่ได้
น้ำเงินได้แต้ม
เป็นคะแนนของฝ่ายสีน้ำเงินนะครับกลายเป็น4-4นะครับตอนนี้คะแนนเท่ากันจะทำการดิวกัน2ครั้ง2ลูก
น้ำเงินได้แต้ม
การดิวนี้นะครับจะต้องทำแต้มให้ต่อเนื่องกัน2แต้มนะครับ2แต้มถึงจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าแดงเสิร์ฟแล้ว ทำให้คะแนนเท่ากันก็จะเอา
ดีครับสีแดงได้แต้ม
แดง สีแดงได้แต้มเห็นว่าตอนนี้ทั้งหมดเสิร์ฟไปคนละ5ลูกนะครับแต่ว่าคะแนนก็เท่ากันนะครับ
ดีครับน้ำเงินได้แต้ม
ไปลงในลูกที่4แล้วนะครับของน้ำเงินครับกลายเป็นเสิร์ฟไป6ลูกที่มีสต็อกนะครับก็ได้6คะแนนครับ ก็รอดูสีแดงนะครับว่าลูกที่6เสิร์ฟแล้วจะเป็นอย่างไร ว่าจะได้หรือเปล่า เสิร์ฟมาครับโอ้เสิร์ฟ
สีแดงได้แต้ม
มาโดนตัวหุ่นของฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ
เกม
พอดีครับคะแนนทั้งหมดลูกหมดแล้วในสต็อกนะครับคะแนนเท่ากัน6-6จะเป็นการพิจารณาของกรรมการในกรรมการกลางครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ทีม